นันตะ
เดี๋ยว
พี่เฝ้าให้
ไอ้เฝ้าอีกแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยพี่อย่าเอาคืน
มาฉันไม่ได้ทำแต่เย็น
เดี๋ยวดิ
ๆแมป
ไอ้พี่โอ
ทำไม
เปิดแมปแล้วมันหายอ่ะ
อะไร ฮะ
เออแบบแล้วเปิดแบบแล้วกลัวโดนฆ่าเลยเดินมั่วๆเลยเจอ
ไม่เจอระเบิดเห็น
คุณโอ คุณโอผมมาเพื่อปกป้องคุณครับพูดไม่ชัดเอาใหม่ผมมาเพื่อปกป้องคุณครับ
ฮะ เหรอ เป็น stalker เป็น
ใช่
ผู้รักอ๋อ
จ็อกเกอร์
ผมไม่ผมมาเพื่อปกป้อง ผมมี role ของผมแต่ผมจะไม่พูดแล้วกัน
โอเค
เนี่ย
จริง แต่คุณดินสอแม่งคนน่ากลัวคุณดินสอเป็นโดโด้ใช่ไหมเนี่ย
คุณดิสอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ที่คนน่ากลัว แล้วคือความเร็ววิ่งมัน
เดี๋ยวผมจะทำ quest
อยากดูด้วย
อยู่ด้วยดีเหรอ
เฮ้ย
หลายรอบ
นกพิราบจะวินปะเนี่ย
ชนะ
เอ้ย
กันนกพิราบวินนั่นเนี่ยเลยมารี
ที่อยู่กับลินเลือสองคนลินไม่ได้ท
คุณบาลินอยู่กับผมครับผมเชื่อว่าคุณบาลินเป็นคนดี
ปลาตายหาด้วย
ทางคารุอ่ะ
ใช่พี่แน่ใจป่ะไม่ใช่ว่าเป็นกันสองคนละ
เฮ้ยผมไม่เป็น
ไม่
<laughs>
ำ
ไม่
ผมอยู่กับอนันตะแค่แบบประมาณ10 วิสุดท้ายก่อนสั่นกระดิ่ง
เดินมั่วอยู่อ่ะแบบเปิดแมปกลัวโดนฆ่า
ใครสงสัยว่าเป็นพีเจียนไหม
skip
นกพิราบ
skip กันไหม
ก็คือตานี้จะ skip เหรอ
skip ก่อนก็ได้พี่ไม่มีมูล
skip ก่อนแล้วกัน
ใช่
โดนนกพิราบเดี๋ยวจะ
แต่ตายสองเลยนะ
เดี๋ยวเถอะพี่ฝ้าย
ข้ามข้าม
เนี่ยเนี่ยดูโหวตดูโหวตเนี่ยเนี่ย
ฉันเองหนึ่งโหวตนั้นของฉันเอง
ใครสงสัย
พี่ฝ้ายจำไว้
และเดินผ่านทุกคนนะระวังเลยเขาเดิน
พี่ฝ้ายจะเล็งผมอย่างเดียว ติดตามพฤติกรรม
อืม
เฮ้ยมัน
ไอ้ quest ดูดซ่วมมันทำไงวะ
มันต้องขยับเหรอ
การ์ตูนน้องขยะเลย
มันต้องเอา
ทำไงวะเนี่ย
ไอตัวอันนั้น
ไม่มีละผม
ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างนะพี่ฝ้าย
มีคุณลินคุณดินสอคุณโอเรา แล้วก็ใครคนวะ
ทากาที่วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว
โอเคงั้นเหลือแค่เท็ดดี้กับอนันตะ
เอ้าเฮ้ยโอ้กูผิดอีกแล้ว
ผมเป็นนายอำเภอยิงพี่เจิ้นไปเมื่อกี้นี้ นายอำเภอครับ
นายอำเภอเหรอพี่
พี่เจิ้นอยู่ดีพี่เจิ้นเดินตามผมมาผมงงอ่ะ
แล้วพี่ทำไมถึงไม่ยิงอ่ะ
พี่เจิ้นเดินมาหาผมผมไม่กลัว
ทำไมพี่ถึงไม่วีดบึ้มไป
ขยันสืบขนาดนี้แปลว่าไม่ได้เป็น
อ้าวผมลั่นไปแล้ว
เอาเดี๋ยวลั่นใส่ผมอ่ะพี่เอ้ยมันลั่นได้ด้วยเหรออย่างนี้
เลือกใครระหว่างเทดดี้
ตอนนี้ skip หรือไง
ไม่ผมเป็นนายอำเภอ
skip ที่ใครตอนนี้ skip ที่ใคร
แล้วก็
skip ที่ใคร เดี๋ยวนะ skip มันมีใครด้วยเหรอ
skip ก็คือ skip ไม่ใช่เหรอพี่เราจะ skip ที่ใครไปทำไม skip พี่ skip ไป
โหวตคนที่ใช่โหวตคนที่ใช่
โหวตคนที่ใช่
ใช่พี่ฝ้ายอยู่แล้ว
เอาล่าโหวตคนที่ชอบโหวตคนที่ใช่
ผมบอกอยู่
กูโดน
คนนี้อยู่ในใจเรา
เฮ้ยอ้าวพี่ดินสอพี่ทำงี้กับผมได้เยี่ยงไรนี่
มือคือลั่น
มือพี่ลั่นไปเอง
เดินเดินเดิน
พี่ฝ้ายอยู่ด้วยพี่ฝ้าย
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ากลัวไปดีกว่า
คือ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไปดีกว่าน่ากลัวอยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
วิทำ quest ครับผม
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยตกใจ อยู่ด้วยผมปกป้องคุณ
นะโอเคโอเคเดี๋ยวไปหา quest ทำก่อน เย้ฆาตกรฆ่าไม่ทัน
บอกแล้วว่า quest เนี่ย
ตอนนี้อิ่ม
กินแซ่บแล้วเนี่ย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เปา
คนดี
เป็นไหมเนี่ยถามเหมือนกันเลยเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นห่านเหรอ
ตามได้ตามได้ตามได้
ใครตายอีกแล้ว
กำลังตัดมาอยู่กับบาลินและ
ผมอยู่กับไม่เดินผ่านเทปไปเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ผมเดินผ่านพี่อนันตาปุ๊บแล้วผมก็มาเจอข้างล่างเลย
แล้วผมก็เดินเจอพวกพี่เจิ้นอ่ะคุณเทปเป็นคนไปเจอศพก็น่าจะไม่ใช่ใช่คนอ่ะเทปเป็นคนดี
ผมเพิ่งสวนกับน้องฝ้ายมา
เมื่อกี้คือถ้าผมเป็นคนเลวนะพี่อนันตาไม่รอดถึงตอนนี้แล้ว
โอ้โห
หยอกหยอกพี่พูดไปงั้นแหละ ไม่แต่ผมเจอศพตรงทางซ้ายบนทางเพิ่งผ่านมา
ผ่าน
หลังจากทำ
ฮอลเวย์
ปัดลูกเสร็จ
ใกล้ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่พี่ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
ดิเบตเตอรี่เราวาทอรี่กันนะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมไม่เห็นใครเดินสวนผมขึ้นมาหรือว่าใครเลยนะผมเดินผ่านมาอย่างเดียว
โอเคตอนนี้ผมว่าคนเทสน่าจะยืนยันบริสุทธิ์เอง
งั้นขอข้ามนะไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่ที่ชัวร์ๆคือเทสไม่ได้คนใช่คนฆ่าเพราะเพิ่งผ่านไป
ผมก็พูดอยู่พี่ถ้าผมเป็นคนฆ่าพี่โดนแล้ว
เห็นสีด้วย
เนี่ย
เฮ้ยใครเห็นสีอะเมื่อกี้
ใช่เหี่ยวเหรอเห็นสีภาค2เหรอ โอ้มันมีคนทำซ้ำว่ะ ต้องดูกับ
โอ้เลยมาแล้วฮ่าฮ่า
กันนกพิราบชนะค่ะ
มาพอดี
อะไรนะครับ
ตายเพิ่มไหมเนี่ย
อ้าวพี่อะไรไปแล้ว
อันนี้คือตายเพิ่มใช่ไหมพี่ผมฟุกให้ได้สอง
ฟุกให้ได้สองคนหมายถึงยังไงพี่
พี่บางย่าบริสุทธิ์กับคุณเจิ้นบริสุทธิ์เพราะว่าผมเช็คได้ว่าใครฆ่าคนอย่าง
ผมก็ว่า
เพราะว่าทำไม
มันตรวจได้แค่ต่อราวหนึ่งนะ ถ้าตาหน้าเขาไปฆ่าใครมันก็ตรวจสอบแบบ ก็จะขึ้นแดงขึ้นมา
ก็คือก็
ขึ้นหัวเทวดาเลย
ก็คือผูกว่า
มันต้อง
ราวนี้
ก่อนมันถึงจะขึ้นว่าเป็นแดง
ใช่มันเช็คได้ราวต่อราวนะก็หมายความว่าแค่สองคนนั้นอะไม่ได้ฆ่าในราวนี้เฉย
ใจเย็นๆผมได้โลคนดีผมเป็นเป็ดแดงเป็ดแดงสวยตลอดไม่เคยได้เป็นคนไม่ดี
แต่มันมีคน
อ๋อเป็ดแดงคิดว่าหมายถึงเป็ดชื่อแดง
ได้หรือเปล่า
งั้นเอาไงพี่สรุป
skip ก่อนก็ได้
skip skip skip
ขอไปตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน
ตัดต้นไม้
ใช่ต้องทำ quest
ไปปักผม
โอ้ทุกคนดี
อันนี้ก็คือสองคนนี้บวกกันเอง
Be a good man นะพี่เคยได้ยินปะ
ไม่คุณโอโหวตผมหรือเปล่าเรามาบอกว่าโหวตกันเอง
เฮ้ยป้ารู้ได้ไง
เกิดอะไรขึ้นนะ
ดินสอ
เอ้า
อ่า
ไอ้ปิดปากรู้ว่าดินสอ
เจอ
อยู่ตรงไหน
ก็เจอเมื่อกี้
ปัด
ก็คือไอเป็ดตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ฆ่าสายข้อมูลก่อนนะไอเป็ดตัวเนี้ย เอาคนที่แบบว่าพูดเยอะๆออกไปก่อน
สายรู้มือพี่
เจอห้องสมุดเงียบ
สายข้อมูลเนี่ยเอาสายข้อมูลออกไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วเราจะ
ผมไม่เห็นใครผ่านไปเลย
เราจะปล่อยให้เวลาหมด
แล้วก็มีคนถูกสังเวยไปเรื่อย
หลักฐานอื่นอ่ะ เราไม่รู้อ่ะ
ผม
จะคิด
ใครเงียบ
skip ที่ใคร
คนเงียบหมดทำไมรู้สึกว่าเกมนี้รู้สึกมันเป็นเกมทำลายมิตรภาพแปลก
ใช่ไง ใช่ไงมันคือเกมทำลายมิตรภาพไง
มัน skip สอง
เฮ้ยไม่ดิมันทำให้มิตรภาพแข็งแกร่งขึ้น เอ้ยไอ้ quest นี้มัน เอ้ยคุณบาลิน
แล้วของภาษาชุดก่ออยู่
เหรอ
โอเค quest ต่อไปโหอยู่ไกลจังอ่ะห้องสมุด
บาลินถ้าผมตายอ่ะแสดงว่าทากะนะ ไม่ใช่
เนี่ยคุณเวลาลงไปฆ่าแล้ว เอาเนี่ยเรียบร้อยชนะ
โอ้ my god ไม่ทัน
เท็ดดี้คนแขนอะไรผมเนี่ย
เร็ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย3 คน
เดินสะกดปุ๊บนับ30 วิเหรอใช้ได้
แจ้งแจ้งคิว
เอาเกิดอะไรขึ้นแล้วว่า
มาถึงก็เริ่มเลยเหรอ
เดี๋ยว ผม ไม่ใช่คือผมอะผมนึกว่า quest ผมกดผิด
อ๋อ
ผมนึกว่า quest
ถ้าไม่กดคือไม่รู้ว่าใครตาย
แต่ไม่กดก็ไม่รู้ว่าตายกันเป็นสองแล้วนะ
โหตายสอง
อันนี้คือยังไงอ่ะคือมันมีคนมีดร้อนเหรอ
เท็ดดี้เพิ่งแยกกับผมไปเมื่อกี้
แล้วก็จีนาทิ
อยู่แล้วไปแล้ว ผมเห็นแล้ว
หรือว่าแบบ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครอยู่กับใครบ้างเมื่อกี้เท็ดดี้แล้วออกจากผมไปแป๊บเดียว
ไปข้างล่างกันสองคนน่ะมีคนนึงไม่รู้ใครผมจำไม่ได้
กระชมพู
เห็นไปกันดำๆอ่ะ
ใช่ผมอยู่กับคุณสีแดงกับสีฟ้าอยู่ตรงซ้ายล่างแล้วผมก็เดินเข้าไปในบ้าน ไปเช็ดหมากรุกอยู่
ผมกำลังเช็ดผมอยู่
ใกล้ๆกัน
ผมเพิ่งปัดตู้เกาะซื้อเกาะเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมากดผิด
โหวตคนในใจโหวตคนในใจ
ใจแก้ว
คนใดที่ถูกเจียว
ถ้าใจตรงกันเป็นยังไง
คุณสอเหรอ
งานแรนดอมเหรอ
คือต้องออก
ไม่เจอใครเลยเดินผ่าน
เฮ้ย เอาแล้ว
เดินผ่าน
ลอง
เดิน
วัดกันเองนะครับ
คุณเปา
คนจริงชวนคนมาเล่นเพิ่มไหม
เหลือน้อย
ไหนไฟดับอ่ะ
ต้องไปตามลูกศร
วันดี
แล้ว
เมื่อกี้ข้างบนผมเป็นคนเห็นดูวิญญาณถอดวิญญาณไปดูเห็นมีคนโดนฆ่าข้างบนแล้วก็เหมือนเห็นใครไม่รู้ว่าเดินผ่านตรงห้องข้างบนน่ะห้องข้างบนตรงห้องสมุดมีใครเห็นคนเดินออกจากห้องสมุดไหมเมื่อกี้เห็นมีคนเดินผ่านด้วย
เปิดไฟอยู่
ไม่กับผมอยู่ด้านล่าง
ผมเป็นส้มผมกำลังหาว่าไฟดับตรงไหน
เปิดไฟ
ตอนแรกเห็นคนโดนเดินผมเดินตามถอดวิญญาณไปดูแล้วก็มีคนโดนฆ่าตอนห้องสมุดมีใครเห็นใครออกมาห้องสมุดไหมคนนั้นเป็นคนฆาตกรแน่
ๆข้างบนเหรอถ้าข้างบนผม
ข้างบนห้องสมุดห้องสมุด
ผมอยู่กับสีเหลืองแต่ไม่รู้ห้องสมุด
มีไฟหรือเปล่า
ไฟมันดับ
ไม่ใช่งับผมอยู่พุ่มไม้ด้านล่างงับ
ไม้ด้านล่างฮะผมก็อยู่ด้านล่างกับคุณอ๋อคุณยังไม่เดินขึ้นไปนี่หว่า
ยังงับ
แล้วคุณมาลินอยู่กับใครตอนแรก
ไม่ผมกำลังเปิดไฟ
ส้มตอนแรกอะเขาบอกว่าไฟดับก็เลยเดินตามเลยรู้ว่าไฟดับตรงไหน
ดินสอหัวหน้าดินสอแน่เพราะว่าเห็นเขาบนเพราะผมเห็นตัวละครทุกคนมันไม่ได้โป๊ใช่ไหมเออมันเป็นคนโป๊แต่ข้างบนมีเห็นโดนขึ้นไปโดนฆ่าเลย
อยู่ตรงเปิดไฟอะกำลังเปิดไฟอยู่
ใช่เหรอ
คุณไม่มีพยานที่อยู่หรอก
ผมเห็นว่ามีใครอยู่นี่อยู่ตรงไฟนะเพราะผมเห็นแล้วผมคือเห็นเขาไฟแล้วขึ้นข้างบนอยู่ดีขึ้นข้างบน
อยู่ห้องไฟจริงๆนะ อยู่ตรงเปิดไฟอ่ะ
เรียบร้อย
เอ๊ะเอ๊ะยังไง
เย่คุณบาลินเย่
โอ้จริง
โอ้ ผมว่าแล้วผมอยู่กับอะ
โอเค
โอ้ มึงดูแลกูด้วยนะเว้ยเพื่อน
มึงปาดกูแน่เลยเนี่ย
เป็นปะเนี่ย
ฮะ
กูต้องการคนดูแลเพื่อน
มาดูข้างล่างแล้วมาข้างล่าง มาโอเคกูเชื่อแล้วว่ามึงเป็นคนดี
สอบถามคุณทิตตี้ครับว่าคุณวิ่งมาจากไหน
เอ้าผมวิ่งมาจากข้างล่างไงครับเมื่อกี้ผมเห็นสองคนอยู่ด้วยกัน
ผมเจอเท็ดดี้อยู่
จำไม่ได้แล้วว่าใครเพราะผมปัดฝุ่นอยู่และสองคนเดินไปข้างล่างผมเดินจากปัดฝุ่นขึ้นมาเจอพี่ผมคิดว่าพี่เป็นด้วยซ้ำ
โอ้โหพอบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพอผมเดินสวนคุณไปอ่ะผมศพพี่ฝ้าย นอนแอ่งแมงอยู่ตรงที่กระดิ่งอ่ะ
พี่ลองคิดดูดีๆว่าใคร
ใจเย็นวินาทีนี้ผมทำอะไรไม่ได้
ตอนต้นเกม
ตอนนั้นตาสองคนครับเมื่อกี้
ไอ้เปามึงคิดว่าใคร
ครับ
โอเค
คุณอยู่
แต่เท็ดดี้มันก็เดินสวนเราอยู่นะเว้ย
เท็ดดี้เดินสวนอยู่แต่ก็ไม่รู้ไงมันจะเดินไปไวฆ่าปาดตรงไหนวะ
เดินผ่านให้คนทักอารุณอ่ะแล้วผมกำลังทำ quest ข้างบนต่อแต่ไม่
แล้วมึงคิดว่าใคร
เลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผมคิดว่าผมสวนกับเท็ดดี้มาผมก็เลยตกใจเนี่ย
skip คนที่คุณเลือกครับ
skip คนที่คุณเลือก
อะไรนะผียังไงนะ
เมื่อกี้คุณบาลีบอกมากับผมบอกผมไม่เห็นคุณ
โอ้ นายว่าใครเราก็ว่ากันแหละ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตาหน้าค่อยไปสืบใหม่
ที่ปอเป็นนกกระทุงมาเนี่ยทำไมกดช้าสุดเลย
เฮ้ย
เนาะ ผม skip ครับ
โอ้
skip ครับ
ขอบคุณนะผม skip ที่ผมเลยครับ
skip
คุณมีเครื่อง
อ้าวเกิด3คนตรงนี้4คนตรงนี้
พี่โอสวัสดีพี่
เท็ดดี้ บาลิน
เท็ดดี้อะไรเลยทำไมต้องเน่อด้วยอะ
ไม่เหรอ
skill
มันเน่อกันหมดเลยเมื่อกี้
มันตดด้วยอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหคาตา คาตาเลยครับคุณบาลินปาดโชว์
ไม่ฉันไม่ได้ทำ
เฮ้ยโหดเกิน
เฮ้ย
ผมเดินตะกี้นี้ผมจะเดิน
พี่ เป็นพยานได้ใช่ปะ
ก็ผมเห็นปาดคาตาในสีเหลืองนะก็คือตอนแรกอะผมจะเดินตามคุณแต่ว่าผมวกกลับไปทางห้องซ้ายสุดอะ
แล้วก็เจอศพพอดีอะพี่
แล้วก็โอ้โหปาดเลยไม่เจอศพอะปาดเลย
คุณบาลินคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
แต่ทีเนี้ยอะมีอะไรจะแก้ตัวไหม
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องสมุดอยู่แล้วเขาก็โผล่มาแล้วก็ปึ๊บเหมือนกัน
ปึ๊บกัน
อะไรปึ๊บ
พี่โอ
แต่ทีเนี้ย
พี่โอปาดเหรอหรือว่าใครปาด
ใช่เขาก็
แต่ทีเนี้ยตอนนี้มันจะมีแก้ตัวอยู่
ผมอยู่ห้องสมุดอยู่
อ๋อ
ผมเดินผ่านที่ไป ใช่
มันมีหลาย role แล้วที่แบบว่าเป็น role คนดีแล้วสามารถปาดคนได้ไม่แก้ตัวไปทางนั้นหน่อยเหรอ
แต่มันไม่มี
ไม่แต่ถ้าเป็นคนดีแล้วปาดคนคือมันตายคู่ไงพี่
ก็มีสารเตี้ยไง
สารเตี้ยไง
สารเตี้ย
โอ้ใช่มีสัตว์เตี้ย
เออ
มีเปล่าวะมีสารเตี้ยใส่มานะ
มี double vote เหรอ
อนันตะ เมื่อกี้นี่ใครตายวะเออเมื่อกี้ใคร
คุณสีแดงสีแดง
สีแดงเหรอสีแดงใครวะดูกันมาดูในนี้ได้ปะวะ
ดูได้ปรับใหม่
ดูตรงไหนกดไอเหรอ
ลง option แล้วก็กดที่ player ได้ ใครบ้าง
สีแดงคุณจีนาติอนันตะ คุณดิสอ เอ้ยตกใจ
อะไร
เฮ้ย
คุณโอ
คุณดิสอโอเคไม่มีอะไร
ไม่คุณโอเขาน่าจะไม่ได้เป็นเป็ดเพราะว่าเขาวิ่งหนีสุดชีวิตเลยเมื่อกี้
ไอพี่
โอเคโอเค
ใช่ว่ะ
เออตามมาทำไม
เฮ้ยแต่ว่าเท็ดดี้เท็ดดี้นี่
โอ้โห สามคนขนาดนี้
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ถ้า ขนาดพี่
ตอนเนี้ยผมสงสัยเท็ดดี้อยู่คนเดียวอ่ะ เออ
ถ่ายใช่ไหม
เพราะอะไรวะนะ
เออ
ถามจะลองกดกระดิ่งกันได้นะ
ชู
อ้า
จบแล้ว
จะถ่ายใช่ไหมจัดให้เลย